ย่านพาร์คเอเวนิวในเขตชานเมืองวินเทอร์พาร์คเป็นย่านที่มั่งคั่ง และหนึ่งในผู้อยู่อาศัยในย่านหรูหราแห่งนี้คือ รีดโบแมนและลูกชายของเขาโอลิเวอร์
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ที่ประสบความสำเร็จ
เขามีผู้ช่วยและแม่บ้านคนหนึ่งชื่อเจนนิเฟอร์ ซึ่งทำงานให้กับเขามาประมาณ 6-7 ปีแล้ว เธอเป็นคนที่ไว้ใจได้มาก และคอยดูแลให้ทุกอย่างในบ้านของพวกเขาเรียบร้อยที่สุดเสมอ
อย่างไรก็ตาม ในเช้าวันที่ 27 กันยายน ปี 2017 วันที่ดูเหมือนจะปกตินี้ กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรม และน่าสะเทือนขวัญอย่างรวดเร็ว
ในที่สุด ฉันก็ทำให้ใครบางคนต้องชดใช้กับสิ่งที่ฉันได้เจอมาทั้งหมด ฉันสั่งพิซซ่าและซื้อเบียร์มาขวดนึง พิซซ่าที่เปื้อนเลือด ต้องมีใครสักคนเสียสละ ฉันถึงจะได้กินพิซซ่าถาดนี้
นั่นทำให้ฉันมีความสุขตอนกินมัน และฉันไม่รู้สึกเสียใจกับมันเลยจริง
ฉันถึงขั้นฆ่าคนเพิ่มได้อีก 30 คนบนโลกนี้
และเช่นเคย ก่อนที่จะเริ่มไขปริศนาของเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ ตามปกติเวลาประมาณ7โมง15นาทีหรือ7โมง20นาทีเจนนิเฟอร์จะไปส่งโอลิเวอร์ที่โรงเรียน
ๆ ระหว่างทางเธอและรีดได้พูดคุยสั้นๆ เกี่ยวกับแผนการในวันนั้น
เจนนิเฟอร์บอกว่าเธอมีนัดทำฟันตอน 9 โมง
หลังจากนั้นเธอจะพบกับช่างทำกรอบรูปที่บ้าน นอกจากเรื่องนั้น เธอก็จะทำงานบ้านของครอบครัวโบมานตามปกติ
ส่วนรีดเขากำลังเดินทางไปประชุมเช้า
ทั้งสองรีบร่ำลากันและแยกย้ายไปทำธุระของตัวเอง
ทุกอย่างดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษ แต่จริง ๆ แล้วกลับเลวร้ายลงอย่างรวดเร็ว เมื่อมีโทรศัพท์จากโรงเรียนของโอลิเวอร์โทรมาตอน 4 โมงเย็น
รีดได้รับแจ้งว่าเจนนิเฟอร์ไม่ได้มารับลูกชายของเขาหลังเลิกเรียน แม้รีดจะพยายามติดต่อเจนนิเฟอร์ทางมือถือแล้ว แต่น่าจะปิดเครื่อง และเขาต้องไปรับโอลิเวอร์ที่โรงเรียนตอน 5 โมงเย็น
เมื่อเดินเข้าบ้าน บรรยากาศตอนนั้นเงียบสงัดมาก ไม่เห็นเจนนิเฟอร์เลย สิ่งที่รีดเห็นยิ่งแปลกประหลาดกว่านั้น
เจนนิเฟอร์วางกระเป๋าไว้ข้างโถส้วมในห้องน้ำชั้นล่าง และเขาเห็นฝาโถส้วมเปิดอยู่ นี่เป็นเรื่องผิดปกติมาก เพราะเขากับโอลิเวอร์แทบไม่เคยใช้ห้องน้ำนั้นเลย
พอตรวจสอบในกระเป๋าของเจนนิเฟอร์ เขาก็เริ่มสงสัย เพราะของข้างในทั้งโทรศัพท์ กระเป๋าสตางค์ บัตรเครดิต หรือใบขับขี่หายไปหมดแล้ว
แม้แต่รถฮุนไดซานตาเฟ่ปี 2015 ของเธอก็ไม่เห็น
จนถึงเวลาประมาณ6โมง25 นาที รีดถึงติดต่อเจ้าหน้าที่ และไม่ชัดเจนว่าทำไมถึงล่าช้า อย่างไรก็ตาม ตำรวจวินเทอร์พาร์คคนหนึ่งถูกส่งมาที่บ้านของรีดอย่างรวดเร็ว และเขาก็แบ่งปันข้อมูลทุกอย่างที่มีให้กับตำรวจ
ครั้งสุดท้ายที่เขาติดต่อเจนนิเฟอร์ได้ คือตอนที่เธอส่งข้อความหาเขาตอน 11 โมงเช้า แต่คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่น่าสนใจและแปลกประหลาดคือ รีดกลับไม่มีข้อมูลติดต่อของโรเบิร์ตสามีของเจนนิเฟอร์เลย ทั้งที่เธอทำงานให้เขามา 7 ปีแล้ว
ต้องรอจนถึงทุ่มกว่า ตำรวจถึงจะติดต่อสามีของเธอได้
แต่โรเบิร์ตกลับบอกว่าช่วงนี้เขาไม่ได้เจอหรือติดต่อกับเจนนิเฟอร์เลย
เขาบอกว่าเธอมีแผนจะไปเยี่ยมลูกชายและหลานสาวที่เพิ่งเกิดที่ดัลลัส รัฐเท็กซัส
ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้น คือลูกชายของเจนนิเฟอร์และเพื่อนๆของเธอ ก็ไม่มีใครมีข้อมูลของเธอเลย
ดูเหมือนเจนนิเฟอร์จะหายตัวไปอย่างลึกลับ
ในคืนวันเดียวกันนั้น โรเบิร์ตได้ตรวจสอบรายการเดินบัญชีธนาคารของเธอ ด้วยความหวังว่าจะเจออะไรบางอย่าง นอกจากรายการที่คลินิกทันตกรรมตอน 10 โมงเช้าแล้ว เขาพบว่ามีรายการถอนเงินที่ตู้ ATM ของ Wells Fargo ตอนเที่ยง 10 นาที โดยถอนออกไป 300 ดอลลาร์ โรเบิร์ตบอกว่า นั่นเป็นจำนวนเงินสูงสุดที่อนุญาตให้ถอนได้ใน 1 วัน
อย่างไรก็ตาม เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงถอนเงินออกมาหมดแบบนั้น นอกจากนี้ เขายังบอกว่ารถของเจนนิเฟอร์ติดตั้งบริการที่เรียกว่า Blue Link ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่ฮุนไดเข้าถึงรถของตนจากระยะไกลได้โดยใช้สมาร์ทโฟน
หวังว่ารถ SUV ของเจนนิเฟอร์จะถูกพบด้วยความช่วยเหลือจากระบบนี้ แต่โชคร้ายที่พวกเขาพบว่ารถยังจดทะเบียนในชื่อเจ้าของเก่า และบัญชีจึงถูกปิดใช้งานไปแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้น โรเบิร์ตรีบจัดการเอกสารที่จำเป็น เพื่อให้ระบบกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง
เมื่อเสร็จเรียบร้อย นักสืบเดลิวหนึ่งในหลายคนที่ร่วมทำคดีดังนี้ จะได้รับแจ้งข้อมูลทั้งหมดที่มีเกี่ยวกับตำแหน่งของรถ
เช้าวันนั้นตำรวจได้ไปที่บ้านของรีดเพื่อทำการสอบสวน
รีดพาตำรวจเดินดูรอบๆบ้านหลังใหญ่ของเขา และชี้ให้ดูทุกอย่างที่เขาเห็นว่าแปลกหรือน่าสงสัย
เขาอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับตำแหน่งที่ผิดปกติของกระเป๋าเจนนิเฟอร์
น่าแปลกที่รีดไม่พบว่ามีของหายไปจากบ้านเลย อย่างน้อยก็จนถึงตอนนี้
เขาไม่พบร่องรอยการงัดแงะด้วย
เมื่อคืนก่อน ตอนที่เขากับโอลิเวอร์กลับถึงบ้าน ประตูหน้าล็อกอยู่ และรีดบอกว่า ใครสักคนล็อกประตู และชัดเจนว่าต้องมีกุญแจ
เขายังสังเกตว่าดูเหมือนเจนนิเฟอร์จะไม่ได้ทำงานบ้านตามปกติ เตียงของเขายังไม่ได้จัด แถมยังพบว่าผ้าห่มหายไป ถุงขยะล้นออกมาข้างถังขยะ
สิ่งที่สำคัญมากคือตอนที่รีดตรวจสอบการทำงานของระบบรักษาความปลอดภัยร่วมกับตำรวจ
ตอนแรกไม่มีสัญญาณบ่งบอกว่ามีอะไรพิเศษเกิดขึ้น
แต่หลังจากนั้นก็มีสัญญาณเตือนภัยดังต่อเนื่อง และมันเล่าเรื่องราวที่ไม่น่าพึงประสงค์เลย
ตามตารางเวลา8โมง43 นาที เจนนิเฟอร์จะออกจากบ้านไปหาหมอฟัน และช่วงเวลา 10โมงครึ่งถึง 11โมงครึ่งตอนเธอกลับมาถึงบ้าน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
บางทีตอนนั้นเธออาจจะเริ่มทำความสะอาดแล้ว
แต่ที่แปลกคือ ประมาณ 11นาฬิกา47 นาที ประตูเปิดออกเอง และไม่เห็นปิด
ไม่กี่นาทีต่อมา ตอน 11โมง53 นาที ห้องนอนใหญ่เริ่มส่งสัญญาณเตือนฉุกเฉิน
จากนั้นประตูหน้าก็เปิดออกอีกครั้งตอน 11โมง54 นาที
นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ประตูเปิดและปิด จนกระทั่ง4โมง58 นาที ตอนที่รีดและลูกชายกลับถึงบ้าน
นักสืบเก็บข้อมูลสำคัญเพิ่มเติมจากรีด
เราต้องการบัตรเครดิต และสมุดบัญชีธนาคารที่คุณทำให้เจนนิเฟอร์
นั่นเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตครับ เป็นบัตรเดบิตครับ
ผมใช้สำหรับจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้านครับ
ธนาคารนั้นคือธนาคาร Valley National เธอมีชื่อในบัญชีนั้นไหมครับ
เธอมีชื่อในนั้นครับ และไม่มีธุรกรรมใด ๆ ในระบบนี้เลย
นักสืบตรวจสอบกิจกรรมของรีดในวันก่อนหน้า
คุณมีประชุมตอน 8 โมงใช่ไหมครับ และนั่นคือตอนที่คุณเห็นเธอครั้งสุดท้ายใช่ไหม
นั่นอยู่ที่วินเทอร์พาร์คหรือใจกลางวินเทอร์พาร์คครับ
สองที่นั้นก็อยู่ใกล้กันนะครับ และหลังจากนั้นตอนบ่าย3:30คุณมีประชุมอีกที่ใช่ไหมครับ
ที่อยู่นั่นที่ไหนครับ ที่นิวอิงแลนด์ครับ
รีดเล่าเพิ่มเติมว่าเจนนิเฟอร์ชอบไปดูคอนเสิร์ต
เธอเป็นคนเข้ากับคนง่าย ชอบสังสรรค์กับเพื่อน
รีดไม่คิดว่าเธอจะหนีไป และทิ้งทุกอย่างไว้แบบนั้น
อย่างไรก็ตาม ตำรวจก็พบอย่างรวดเร็วว่า เธอมักไปที่บาร์ในเอเชียในเวลาเดียวกัน
เพื่อนของเจนนิเฟอร์บอกว่าเธอมักไปที่นั่น
แต่ก็แค่เจนนิเฟอร์ออกไปดื่มและเต้นรำกับเพื่อนๆเท่านั้น
ไม่มีเหตุผลอะไรที่เธอจะทิ้งทุกอย่างไปแบบนั้น
โดยเฉพาะเมื่อเธอกำลังจะไปเท็กซัส เพื่อเยี่ยมหลานสาวที่เพิ่งเกิด
ตำรวจต้องสืบสวนทุกความเป็นไปได้ เพื่อให้แน่ใจว่าการสืบสวนครอบคลุม
และแล้วเบาะแสใหม่ก็ปรากฏขึ้น
ภาพการถอนเงินจากตู้ ATM ที่เวลส์ฟาโกตอนเที่ยง 10 นาที หรือประมาณ 15 นาทีหลังจากสัญญาณเตือนภัยครั้งสุดท้ายจากระบบของรีด ณสถานที่ที่ห่างจากบ้านไม่ถึง 1 กิโลเมตร
และแน่นอน แม้ทุกคนจะคาดหวังว่าจะได้เห็นเจนนิเฟอร์ แต่คนที่พวกเขาเห็นที่ตู้ ATM กลับเป็นชายสูงวัย ใส่แว่น สวมเสื้อยืดสีขาว กางเกงขาสั้นสีอ่อน และรองเท้าเทนนิสสีฟ้าสดใส
เขามีผ้าขาวพาดคอและมัดผมหางม้า
บนข้อมือซ้ายของเขา มีนาฬิกาสายลายทางที่เป็นเอกลักษณ์ รีดดูภาพชายคนนั้น และมองดูนาฬิกาอย่างละเอียด แต่ทั้งสองอย่างดูไม่คุ้นตาเขาเลย
ดูเหมือนชายคนนี้จะกลับมาที่ตู้ ATM เครื่องเดิมตอน 4 โมง 33 นาทีในวันเดียวกัน และถอนเงินจากบัตร ATM ของเจนนิเฟอร์ไม่ได้อีก
ตอนนั้นเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
เขาสวมหมวกแก๊ปสีเข้ม และเสื้อแจ็คเก็ตสีเข้ม
เสื้อยืดสีขาวของเขา มีโลโก้ Workout 32789 ซึ่งเป็นตัวเลขรหัสไปรษณีย์ของวินชทาร์ก
นอกจากการเปลี่ยนชุดแล้ว ยังมีความแตกต่างอีกอย่างในรูปลักษณ์ของชายคนนี้ที่ถูกบันทึกไว้
แต่มันทำให้คนกลัว
มือทั้งสองข้างของเขาเต็มไปด้วยแผลเปิด
ตอนนั้นเองรีดจำเสื้อยืดตัวนั้นได้
อย่างไรก็ตาม เมื่อตำรวจตรวจสอบ ก็พบว่าตู้เสื้อผ้าของรีดไม่เคยถูกเปิดออกเลย
ตำรวจตามหาเจเน็ตกริม คนที่เอารูปภาพมาส่งให้เจนนิเฟอร์ในวันที่เธอหายตัวไป
เจนนิเฟอร์ส่งข้อความหาเจเน็ตตอน 10โมง18 นาที บอกว่าเธอจะกลับถึงบ้านไม่อีกไม่ถึง 10 นาที
เจเน็ตเล่าว่า เธอเห็นสายที่ไม่ได้รับหลายสายจากเบอร์ของเจนนิเฟอร์ ตอน 11โมง33 นาที
พอเจเน็ตรับสาย เจนนิเฟอร์บอกว่าเธอต้องยกเลิกนัด เพราะโรงเรียนเพิ่งโทรมา
เธอต้องไปรับโอลิเวอร์เดี๋ยวนี้
แต่เจเน็ตคิดว่าการคุยครั้งนี้มีอะไรแปลก
เธอพยายามติดต่อเจนนิเฟอร์ทางมือถือ
ประมาณ1ชั่วโมงหลังจากนั้นแต่ไม่มีคนรับสาย หลักฐานทุกอย่างค่อยๆ เชื่อมโยงเข้าหากัน
ในวันที่ 28 กันยายน รถ SUV ของเจนนิเฟอร์ถูกพบห่างจากบ้านรีดไม่ถึง 5 กิโลเมตร ที่ลานจอดรถของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง
รถถูกเก็บกู้ไปตรวจพิสูจน์หลักฐานในวันรุ่งขึ้น วันที่ 29 กันยายน 2 วันหลังจากเจนนิเฟอร์หายตัวไป และข้อมูลที่พบก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ
ขวดเบียร์ถูกพบในช่องเก็บของคอนโซลกลาง
โรเบิร์ตยืนยันว่าเจนนิเฟอร์ไม่มีทางดื่มเบียร์ตอนขับรถแน่นอน
โรเบิร์ตยืนยันว่า ขวดเบียร์นี้ไม่ใช่ของเจนนิเฟอร์แน่นอน
กระเป๋าสีน้ำตาลถูกวางไว้ที่พื้นรถฝั่งขวาด้านหน้า
ในกระเป๋ามีเสื้อยืดสีขาว ผ้าขาว และนาฬิกาผู้ชายสายลายทาง
ที่น่าสยดสยองที่สุด คือของที่พบเปื้อนเลือด
ของทุกชิ้นตรงกับสิ่งที่ชายในวิดีโอจากตู้ ATM ใส่เมื่อ2วันก่อน ก่อนที่แผลบนมือของเขาจะปรากฏ
มีการบันทึกธุรกรรม ATM ผิดปกติครั้งที่ 3 ในวันที่ 29 กันยายน แต่สถานที่ไม่ได้อยู่ใกล้วินเทอร์พาร์ค มันอยู่ที่แจ็กสันวิลล์รัฐฟลอริดา
ธุรกรรมนี้คือการถอนเงิน 100 ดอลลาร์ สถานที่อยู่ห่างจากบ้านของรีดไปทางเหนือประมาณ 140 กิโลเมตร
ตำรวจรีบติดต่อสามีของเจนนิเฟอร์ทันที และถามว่ามีใครได้รับมอบอำนาจ หรืออนุญาตให้ใช้บัตรเครดิตของเจนนิเฟอร์หรือไม่
แน่นอน โรเบิร์ตตอบว่าไม่
ดังนั้นตำรวจจึงบอกว่าเขาสามารถแจ้งความเรื่องการใช้บัตรเครดิตผิดกฎหมายได้
กิจกรรม ATM ล่าสุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนของการสืบสวนของตำรวจ
มันนำตำรวจไปติดต่อสถานีรถไฟแอมแทร็กวินเทอร์พาร์คซึ่งพวกเขาได้ข้อมูลสำคัญบางอย่าง
บ่ายวันที่ 27 กันยายน มีการซื้อตั๋วรถไฟตอน 4 โมง 52 นาที ปลายทางคือเมืองแจ็กสันวิลล์
และบังเอิญว่ามีผู้โดยสารเพียงคนเดียวที่ขึ้นรถไฟขบวนนี้ และตำรวจก็ได้ชื่อที่ไม่สามารถระบุได้ก่อนหน้านี้
มีการระดมกำลังไล่ล่าอย่างกว้างขวาง ภาพของผู้ต้องสงสัยถูกเผยแพร่ทางสื่อ
เขาเป็นชายอายุ 53 ปี ชื่อสกอตต์ เนลสัน
หลังจากสืบสวน ตำรวจพบประวัติอาชญากรรมมากมายเกี่ยวกับการปล้นทรัพย์
และตอนนั้นความหวังที่เจนนิเฟอร์จะกลับมาอย่างปลอดภัย ก็ค่อยๆเลือนหายไป หลังจากหายตัวไป 3 วัน ในที่สุดก็พบเจนนิเฟอร์
โทรศัพท์มือถือของเจนนิเฟอร์ เชื่อมต่อกับเสาสัญญาณใกล้ป่าทึบในออร์แลนโดอย่างต่อเนื่องในช่วงเที่ยง
ด้วยความช่วยเหลือจากหน่วยบินของสำนักงานในอำเภอออเรนจ์เคาน์ตี้ พวกเขาพบร่างของเธอ
วาระสุดท้ายในชีวิตของเจนนิเฟอร์ ช่างน่ากลัวและเจ็บปวด แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของคดีนี้ ไม่ถูกเปิดเผยจนกระทั่งภายหลัง
ความโหดร้ายของคดีกระตุ้นให้ตำรวจท้องถิ่น และตำรวจศาลสหรัฐเข้าร่วมการสืบสวนเพื่อหาตัวสกอตต์เนลสัน
และใช้เวลาไม่นาน
ทันทีที่พบร่างที่ถูกทำลายของเจนนิเฟอร์ ผู้ต้องสงสัยก็ถูกพบตัว
ประมาณ 4 โมงเย็นวันเดียวกัน สกอตถูกพบที่โรงแรมซันชายอินในแจ็กสันวิลล์ห่างจากสถานีรถไฟแอมแทร็กท้องถิ่นเพียงครึ่งกิโลเมตร
ตำรวจเชื่อว่า สกอตไม่มีอะไรจะเสียแล้ว สิ่งนี้ประกอบกับนิสัยรุนแรงของเขาอาจก่อให้เกิดหายนะได้ ดังนั้นการจับกุมเขาต้องทำอย่างระมัดระวังและไม่ยั่วยุ
อย่างไรก็ตาม การจับตัวสกอตได้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสืบสวน
ตำรวจดำเนินการสอบปากคำสกอต เริ่มจากข้อมูลพื้นฐาน เช่น ประวัติและวิธีที่เขาเข้าหาเหยื่อ เพียงชั่วครู่ สกอตก็เริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้
ผมถูกจับใช่ไหม
เรามีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับการใช้บัตรเครดิต โอเค ผมอยากคุยเรื่องนั้น
ได้เลย บัตรเครดิตใบไหน เพราะผมไม่รู้
งั้นคุณไม่มีบัตรเครดิต คุณมีบัตรเดบิต หรือบัตร ATM ไหม
ผมคิดว่าคุณมีนะ
คุณคิดว่าผมมีบัตรอะไร นั่นหมายความว่าไง
คำถามทำให้สกอตนิ่งไป และสุดท้ายก็เลือกตอบเลี่ยง
ผมคิดงั้นนะ นี่เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความเจ้าเล่ห์
มันเป็นคำถามง่ายๆ ที่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ จริงหรือเท็จก็ได้
แต่สกอตกลับไม่อยากตอบคำถามอะไรเลย
แค่พูดถึงบัตรเดบิตเขาก็สะดุ้งแล้ว เพราะเขาเป็นคนใช้บัตรเดบิตของเจนนิเฟอร์เอง
คุณพอนึกออกไหม ว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่
ไม่ออก โอเค ย้อนกลับไปหน่อย
คุณอยู่ที่ออร์แลนโดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
ผมอยู่ออร์แลนโดมาประมาณ 4 เดือนแล้ว 4 เดือน แล้วคุณพักที่ไหน
ก่อนมาออร์แลนโด ผมอยู่ที่โอไฮโอ งั้นคุณออกจากคุกแล้วมาออร์แลนโดเลยเหรอ
ใช่ ถูกต้อง คุณถูกขังที่ฟลอริดา
คุณถูกขังที่อื่นหรือที่รัฐบาลกลาง ที่อื่น รัฐบาลกลาง
แล้วอะไรทำให้คุณมาออร์แลนโด ก็แค่ที่ที่เขาให้ผมมา
โอ้ เพราะอะไร เพราะภาคทัณฑ์ที่โอไฮโอ
งั้นคุณอยู่ภายใต้การคุมประพฤติของรัฐบาลกลางใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว คุณยังอยู่ที่นั่นใช่ไหม
ผมอยู่ที่ที่ชื่อ Rescue Mission
สกอตคุยกับตำรวจอย่างใจเย็น และแสดงความมั่นใจเมื่อบอกว่าต้องการทนาย
แม้เราจะไม่รู้ประวัติอาชญากรรมของสกอต แต่ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาอยู่ในห้องสอบสวน
เขาดูเหมือนจะรู้สิทธิ์ของตัวเองดี และไม่รู้สึกกลัวหรือสับสนเลย
การสนทนาจบลงอย่างรวดเร็ว
สกอตปฏิเสธที่จะคุยกับตำรวจ
แต่ไม่เป็นไร นี่เป็นแค่เรื่องของเวลา
มันไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยิน
คุณจะเห็นว่าคนเราสามารถสร้างความเจ็บปวดให้ผู้อื่นจนถึงตายได้ และไร้มนุษยธรรมขนาดไหน
โหดร้ายเกินไปจริง
นั่นคือวันที่ 30 นับตั้งแต่วันที่พวกเขาเจอกัน
สกอตส่งจดหมายถึงตำรวจ และแสดงความประสงค์ที่จะพูดคุยเกี่ยวกับคดี
มีการนัดพบเกิดขึ้น
ในวันที่ 13 มกราคม ปี 2018 ที่ศูนย์กักกันกลางในไมอามี การสอบปากคำสกอตเกิดขึ้นอีกครั้ง
ครั้งนี้สกอตยอมตอบทุกรายละเอียด แต่ข้อมูลเหล่านั้นใครฟังก็ต้องรู้สึกสะอิดสะเอียน แม้แต่ตำรวจที่มีประสบการณ์มากที่สุด
สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ แรงจูงใจทั้งหมดที่ทำให้เขาทำแบบนั้น
มันเข้าใจยากจริง
ตำรวจตรวจสอบให้แน่ใจว่าสกอตรู้สิทธิ์ที่จะไม่พูดของเขา
จากนั้นการสนทนาก็เริ่มขึ้น มันยากมากเมื่อคุณอยู่ในคุกรัฐบาลกลาง
ผมรู้และผมหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ผมต้องการข้อมูล
โดยพื้นฐานแล้ว สกอตจะให้ข้อมูล แต่ไม่ใช่เพื่อช่วยครอบครัวเหยื่อ หรือคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
เขาแค่อยากได้ลดโทษ
สกอตยังคงโฟกัสที่ตัวเอง และไม่ยอมรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำลงไป
เขาทำตัวเป็นเหยื่อและยืนกรานไม่รับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตัวเอง
สกอตคิดว่าเขาโชคร้ายที่ต้องเจอกับความโหดร้ายในชีวิต และนึกย้อนถึงอดีตที่ยากลำบากนั้น
ท้ายที่สุด เขาคิดว่าเขามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่อิสระและสุขสบายเหมือนชาวเมืองวินเทอร์พาร์ค
นอกจากนี้ สกอตยังเป็นโรคบุคลิกภาพต่อต้านสังคม ASPD
คนที่เป็นโรคนี้จะก้าวร้าวมาก
ถ้าพวกเขารู้สึกว่าถูกคนอื่นดูถูก พวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อแก้แค้นไม่หยุด
พวกเขาจะไม่พอใจจนกว่าจะได้แก้แค้นด้วยวิธีที่โหดร้ายกว่าความผิดเดิมมาก
สกอตยืนยันว่าเขาออกจากคุกเมื่อ 5 เดือนก่อนหน้านั้น และเร่ร่อนอยู่ตามถนนประมาณ 4 เดือน
และในช่วงเวลานี้ ความไม่พอใจและความรุนแรงในตัวเขาก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อย
อาจเป็นเพราะสกอตต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายในช่วงทัณฑ์บน รวมถึงปัญหาเรื่องการดูแลสุขภาพ และความยากลำบากในการหาอาหารให้เพียงพอ
เขาเลยไม่สนใจจริง ๆ ว่าจะต้องติดคุกตลอดชีวิตหรือไม่
สิ่งนี้สร้างสถานการณ์ที่อันตรายอย่างยิ่ง เมื่อคนที่มีประวัติอาชญากรรม รู้สึกว่าไม่มีอะไรจะเสีย
สถานการณ์เลวร้ายที่สุดของเขาคือการติดคุกตลอดชีวิต แต่บางทีนั่นอาจไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุด เมื่อเขาต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่โหดร้ายของชีวิตประจำวันนอกสังคม
สกอตคิดว่าชีวิตในคุก เทียบกับชีวิตอิสระข้างนอก ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไหร่ คนเราอาจคุ้นเคยกับชีวิตในคุกจนถึงขั้นที่เมื่อต้องเผชิญกับชีวิตข้างนอก พวกเขาขาดทักษะการเอาตัวรอดที่จำเป็นในสังคม
สกอตทำตัวเป็นเหยื่อของความขาดแคลน แต่หลังจากนั้นเขากลับเล็งเป้าไปที่เจนนิเฟอร์ ซึ่งเขาเองก็ยอมรับว่าดูเหมือนคนทำงานทำความสะอาดบ้าน และไม่ใช่คนร่ำรวย
สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าการกระทำของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมในสังคมเลย แต่เกี่ยวข้องกับการที่เขาต้องการระบายความโกรธแค้นทั้งหมด ด้วยวิธีใดก็ตามที่เขาเห็นสมควร
และในวันแห่งโชคชะตา สกอตปลอมตัวเป็นคนส่งของ กดกริ่งประตู และเจนนิเฟอร์มาเปิดประตู
เขาบอกว่ามีพัสดุมาส่งให้เธอ ตามคำบอกเล่าของเขา ตอนนี้เจนนิเฟอร์ดูเหมือนจะไม่ให้ความร่วมมือกับความต้องการของเขาเลย
คำแถลงนี้แสดงให้เห็นถึงความเย่อหยิ่งและความรุนแรงของสกอต
เขาโทษเจนนิเฟอร์ที่ไม่ให้ความร่วมมือกับเขา และอธิบายตัวเองว่าเป็นพลเมืองดีในขณะนั้น
สกอตรู้สึกไม่พอใจที่เธอไม่ตอบสนองสิ่งที่เขาต้องการ
หลังจากถูกลักพาตัว เจนนิเฟอร์ตกอยู่ในความหวาดกลัวอย่างที่สุด
เธอถูกห่อตัวแน่นด้วยผ้าห่ม และไม่มีออกซิเจนเพียงพอที่จะหายใจ
แต่สำหรับสกอต ความเห็นอกเห็นใจเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย
เขาโฟกัสแค่ความต้องการของตัวเอง และไม่รับรู้ถึงความเจ็บปวดของเจนนิเฟอร์เลย
สกอตยอมรับว่าเขารู้ความแตกต่างระหว่างถูกกับผิด แต่เขาไม่สนใจ
นี่เป็นลักษณะของคนที่เป็นโรคบุคลิกภาพต่อต้านสังคม หรือ ASPD
เขาอธิบายว่าตอนแรกเขาต้องการให้เจนนิเฟอร์ถอนเงินจำนวนมากจากธนาคาร แต่เมื่อเธอปฏิเสธ เขาจึงตัดสินใจขับรถพาเธอไปยังที่ที่เขาสามารถลงมือจบชีวิตเธอได้
ตลอดเวลาเจนนิเฟอร์ขอร้องขอชีวิต แต่สกอตไม่มีความเห็นใจแม้แต่น้อย
คำแถลงของสกอตแสดงให้เห็นชัดเจนว่า เขาไม่มีความเมตตาต่อผู้อื่น
อาจเป็นเพราะเขาต้องทนทุกข์ทรมานและเจ็บปวดมาหลายปี
ในที่สุดเขาก็บอกว่าเขาเจอที่สำหรับเจนนิเฟอร์แล้ว
ไม่ว่าเธอจะยอมรับข้อเสนอของเขาหรือไม่ เขาก็ตัดสินใจทำร้ายเธออยู่ดี
สกอตยอมรับว่าการทำร้ายเจนนิเฟอร์มีการไตร่ตรองไว้ก่อนอย่างสมบูรณ์ เขาอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการซื้อของเพื่อเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ก่อเหตุ
เขาซื้อที่วอลมาร์ทในออร์แลนโด และเขาเตรียมการล่วงหน้าถึง 11 วันก่อนลงมือ
สกอตซื้อของไปกว่า 500 ดอลลาร์ รวมทั้งอาหาร บุหรี่หลายซอง และรองเท้าเทนนิสสีฟ้า
แต่ของที่เป็นจุดเริ่มต้นของอาชญากรรม คือมีดพับอเนกประสงค์ด้ามสีเขียว สายรัด 18 นิ้ว 1 ห่อ และเทปกาว 1 ม้วน
จากนั้นสกอตก็พบป่าทึบที่ห่างไกลผู้คน
เจนนิเฟอร์รู้ว่าตอนนี้ไม่มีโอกาสรอดแล้ว
สำหรับสกอต การพรากชีวิตเจนนิเฟอร์ เป็นวิธีที่ทำให้เขาไม่ต้องเห็นเธอในร่างมนุษย์อีก
การปลอบใจตัวเองของสกอตอาจเป็นเพราะเขาไม่อยากเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด หรือความรู้สึกผิดในใจ
การกระทำของเขาต่อเจนนิเฟอร์นั้น โหดเหี้ยมและทารุณ
เขารู้สึกพอใจหลังจากทำสำเร็จ
เขากินพิซซ่าอย่างสบายใจหลังก่อเหตุ และคิดว่าเป็นรางวัลให้ตัวเองหลังจากหลายปีที่เจ็บปวดและถูกทอดทิ้ง
สกอตแสดงความไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่นอย่างสิ้นเชิงในเรื่องนี้
และผมเชื่อว่าสิ่งเดียวที่เขาเสียใจ คือยังไม่ทันได้ทำร้ายคนอีก 30 คน
ดูเหมือนสกอตจะรู้สึกว่าเขาเป็นหนึ่งในพวกเขาในช่วงเวลาสั้น
ราวกับว่าเขากำลังใช้ชีวิตที่ดีส่วนหนึ่ง
เขารู้สึกได้รับการยอมรับ เพราะเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าเขาสมควรได้รับความสุข
เขาพอใจที่เขาแตกต่างจากชุมชนวินเทอร์พาร์คที่เหลือ
เขาเชื่อว่าเขาสมควรได้รับพิซซ่าและเบียร์ขวดนั้นจริง
ดูเหมือนสกอตจะสนุกกับการกุมความลับที่ยังไม่มีใครค้นพบ
ความลับที่จะทำให้พวกเขาหวาดกลัว และบอกให้รู้ว่าเมืองของพวกเขาไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด
เขาชอบความรู้สึกที่ได้พรากบางสิ่งไปจากชาววินเทอร์พาร์ค
เขาได้พรากความสงบสุขในใจของพวกเขาไป
แต่แน่นอนว่าทั้งหมดนั้นเปล่าประโยชน์
สกอตยอมรับว่าหลังการสอบสวน เขาไม่ได้หวังว่าคดีของเขาจะถูกเปิดโปง ว่าเขาทิ้งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคดีไว้ที่เดียว และไม่อยากให้เรื่องราวถูกค้นพบ
สกอตรู้สึกว่าเขาเป็นเหยื่อของเรื่องนี้ พวกเขามีเจตนาบางอย่างในใจ พวกเขาอยากผลักผมกลับเข้าคุก
นั่นคือวิธีที่พวกเขาทำมาตลอด
ผมต้องทนกับชีวิตที่เหนื่อยล้าทุกวัน และมีบางอย่างเกิดขึ้นกับผม ผมทนไม่ไหวแล้ว
ผมหิว ผมเป็นอาชญากร
ผมไม่มีบ้าน ทุกอย่างเกี่ยวกับผมมันแย่ไปหมด
แต่ที่สำคัญที่สุดคือฝ่ายคุมประพฤติของผม รัฐบาลกลางทำให้ผมตกอยู่ในสถานการณ์นี้ พร้อมกับคนในกรมราชทัณฑ์กลาง และผมยังคิดว่าควรสอบสวนพวกเขา
อย่างไรก็ตาม เชื่อกันว่าคำยืนยันของสกอตเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุ
ขวดเบียร์ที่มี DNA ของสกอตและของอื่นๆ เช่น เสื้อยืดสีขาว ผ้าขาว และนาฬิกาสายพิเศษที่พบในกระเป๋าผ้าในรถ SUV ของเจนนิเฟอร์ ได้รับการวิเคราะห์แล้ว
ของทุกชิ้นมีคราบคล้ายเลือด และได้รับการยืนยันว่าตรงกับ DNA ของทั้งเจนนิเฟอร์และสกอต
แม้สกอตจะประกาศว่าเขาเข้าใจและปฏิเสธที่จะเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อการสอบสวนสิ้นสุดลง
ข้อมูลที่เขาให้ตำรวจเป็นความจริงหรือไม่
และนั่นยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่
รายละเอียดเหล่านี้ แม้น่ากลัว แต่อาจเป็นเรื่องจริงมาก
เรารู้ดีถึงความสามารถของสกอตก่อนการพิจารณาคดี
ก่อนการพิจารณาคดี สกอตเขียนจดหมายถึงผู้พิพากษา และสมกับนิสัยของเขา เขาได้แถลงการที่น่าตกใจยิ่งขึ้นในจดหมายฉบับนั้น
สกอตอ้างว่าเขาได้ก่อเหตุปล้นธนาคารหลายแห่งที่ยังจับไม่ได้ และเขาสัญญาว่าจะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับอีก 8 คดีที่เขาทำซึ่งเขาไม่เคยถูกจับ
ทำไมเขาถึงเปิดเผยข้อมูลสำคัญนี้กระทันหัน
เพราะเขากำลังหิวจะตาย และเขาจะได้รับอาหารมากขึ้นในคุก
บางทีด้วยเหตุนี้ เขาจึงจะสารภาพเรื่องอีก 8 คดี เพื่อแลกกับอาหารเล็กน้อย
จนกระทั่งปลายเดือนมิถุนายนปี 2019 เกือบ 2 ปีหลังคดีสะเทือนขวัญของเจนนิเฟอร์
สกอตตัดสินใจเล่าทุกอย่างในศาล และเขาเล่ารายละเอียดที่ทารุณ น่ากลัว และสยดสยองที่สุด เกี่ยวกับวาระสุดท้ายของเจนนิเฟอร์
ไม่น่าแปลกใจที่เขายังคงโทษหน่วยงานคุมประพฤติของเขาอย่างเต็มที่สำหรับการจากไปของเจนนิเฟอร์
แต่สุดท้ายเขาก็ต้องชดใช้กรรมที่ก่อไว้ทั้งหมด รวมถึงการพรากชีวิตผู้อื่น
สกอตถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีโอกาสได้รับการลดหย่อนโทษ